ลูกค้าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเพิ่งโรงงานก็เพิ่งจะเปิดได้สองสามวัน ก็ออเดอร์ก็สั่งกันมาสั่งกันมาเพียบเลยฮะ ชุดนี้ก็สี่คูณสี่ก็ของกระบี่เขา กระบี่เขากำลังเดินทางมาตอนนี้ สิบโมงครึ่งเขาเขาบอกยายต้อยว่าจะถึง มาถึงบ่ายๆอ่ะเขาออกมาตั้งแต่ตอน เขาบอกเขาออกมาตั้งแต่ตอนช่วงมืดจะมาถึงบ่ายๆฮะเขาจะเขาสั่งให้ทำสี่คูณสี่ไว้เป็นออเดอร์หกนะ ก็เป็น power ของของของเฮียต้อยนะ เป็น เอ็น เค สามหกขับสิบแปดได้สี่ใบนะ ขับสิบแปดของปั๊มได้สี่ใบนะ ก็สี่ใบที่ที่เฮียต้อยจัดอยู่สี่คูณสี่อ่ะตัวนี้ดีฮะตัวนี้ตัวนี้ก็ไปผ่านมอกมานะก็ของปั๊มได้สี่ใบแล้วของหลอดได้คู่เดียวนะ แต่ก็ อันนี้ขับสิบแปดเบสนะแต่ว่า ดี เค เนี่ย ดี เค Music เนี่ยก็ขับสิบห้า สี่ใบนะไปมาขับเสียงกลาง ขับเสียงกลางเป็นเป็นเป็น ดี เค Music นะ ก็นามสกุลเฮียต้อยจิรวัฒน์เฮียต้อยชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วนะเป็น ดี เค Music เออแต่ลูกค้าพอดีช่วงนี้ ดี เค มันของ ของของเฮียเนี่ยมันหมด มันหมดนะมันหมดก็ประมาณสักอีกสักประมาณสักสองอาทิตย์ก็คงจะเสร็จมันขาดอะไรแค่ตัวเดียวฮะประมาณสองอาทิตย์จะเสร็จแต่เฮียต้อยก็จะเอารุ่นนี้มาแทนก่อนฮะ เอารุ่นเอารุ่น แปดพัน เนี่ยเอามาแทนก่อนแต่เฮียต้อยรับประกันเหมือนกันฮะเพราะว่าแผ่นปิ้นข้างในมันเป็นตัวเดียวกันนะแผ่นปิ้นเนี่ยข้างในมันตัวเดียวกันเฮียต้อยรับประกันนะก็จะเอามาแทนได้ประมาณสักประมาณสักสองอาทิตย์นะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะก็เฮียต้อยจะแทนก่อนแต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจนะก็เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อนเดี๋ยว ดี เค Music เสร็จก็เอามาเปลี่ยนเฮียต้อยก็ได้นะเฮียต้อยรับประกันให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะไอ้เรื่องความชื่อเสียงเรื่องความเปลี่ยน เฮียต้อยรับประกันอยู่แล้วก็มีจะมีปี ก็เป็นปีก็เป็นมีปีแล้วไม้ไม้ลอยนี่ไม้ลอยคู่นะไม่เป็นไม้ลอยอย่างดีเลยฮะที่เฮียต้อยเคยเคยลงรีวิวไปเป็นไม้ลอยที่เออเป็นไม้ลอยคู่เป็นกล่องอย่างเงี้ย ก็ เป็นกล่อง เป็นไม้ลอยคู่ ก็เฮียต้อยเคย ลองได้ห้าหกสิบเมตรสบายๆนะก็ลองมาแล้วเฮียต้อยรับประกันนะรับประกันลองได้ห้าหกสิบเมตรสบายๆเลยแต่ลูกค้าเขาไปใช้ก็แปดสิบเมตรอ่ะ ก็จะมี ไม้ลอยนี่อย่างดีนะแล้วมีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเฮียต้อยนี่ไปผ่านมอกมานะลูกค้า ไฟรั่วไฟเกินไฟไฟมันมันมันก็จะตัดนะตัดดังชั่วเลยเนี่ยตัดอย่างนี้เลยนะแล้วก็ สังเกตไหมลูกค้า เนี่ยสังเกตไหมลูกไฟรั่วไฟเกินก็จะตัดไปเลยแต่ว่าเฮียต้อยไปผ่านมอกมามอกเขาให้เขาให้ใส่ตัวตัวกันกระชาก เพื่อเวลาปิดอ่ะปิดมันจะไม่กระชาก ใช่ไหมพอปิดไม่กระชากเนี่ยเขาเขาถึงจะผ่านมอกให้เป็นแบรนด์นากาชินะเป็นกล่องเหล็ก เป็นกล่องเหล็กก็จะมีแหลกไม้อัด แหลกไม้อัดหนาสิบห้ามิลนะน้องลูกค้าไม้อัดของเฮียต้อยใช้ไม้เกรด A นะเพราะว่าไม้ไม้เกรด B มันเนื้อมันจะไม่แน่น เนื้อมันจะไม่แน่นนะต้องใช้ไม้เกรด A ให้ลูกค้าแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยไม้อัดต้องเกรด A เท่านั้นนะเกรด B ใช้ไม่ได้เนี่ยก็จะมีกล่อง กล่องแหลกนะหมุมกันหนาๆแต่ลูกค้าก็เพิ่ม mix ฮะเพิ่ม mix สิบสองช่องชุดนี้ของกระบี่นะเดี๋ยวเขาในบ่ายเขาจะมาถึงเนี่ยเขาเพิ่ม mix สิบสองช่องนะ mix สิบสองช่องก็เป็นกล่องเหล็ก กล่องเหล็กแต่เอฟเฟกแท้นะลูกค้าเอฟเฟกแท้เนี่ยเฮียต้อยเฮียต้อยรับประกันนะเอฟเฟกแท้ ก็ลูกค้าก็เพิ่มเพิ่ม mix ฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบถ้าเกิดไม่เพิ่ม mix นะทั้งชุด สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยบาทสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยบาทเป็นสี่คูณสี่นะ เป็นสี่คูณสี่ แต่ว่าไอ้พวกเครื่องเนี่ยจะต้องรับประกันหนึ่งปีนะลูกค้า จะต้องรับประกันหนึ่งปีนะก็ แต่ว่าดอกดอกเฮียต้อยไม่รับประกันนะดอกเฮียต้อยไม่รับประกัน ก็ไอ้ชุดนี้มันชุดสี่คูณสี่ของกระบี่เขาเป็นออเดอร์หกลูกค้าเขาจะเขาเขาชอบออเดอร์หกอันนี้สิบแปดนะสิบแปดอันนี้สิบห้าสิบแปดก็ ลูกค้าสิบแปดเฮียต้อยใช้โครงปั๊มนะใช้โครงปั๊มโครงปั๊มแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะลูกค้าแม่เหล็กแม่เหล็กข้างหลังมันเป็นสองร้อยยี่สิบนะเป็นโครงปั๊มกระดาษแข็งๆอ่ะก็ดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเองนะดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเอง ดอกพันวัตต์นะพันวัตต์เต็มไม่มีขาดไม่มีเกินนะเพราะว่ามันมันมันมีมอกเป็นแบรนด์นากาชิอ่ะมันขาดเกินไม่ได้ ส่วนไม้เนี่ยไม้ ไม้ของเฮียต้อยเนี่ย ก็จะเป็นเป็นจะใช้ไม้ยี่สิบมิลเนื้อแข็งนะที่ที่เคยเคยเคยรีวิวไปแล้วอ่ะก็ไม้เฮียต้อยไม่มีขาดนะเป็นไม้ยี่สิบมิลเคลือบ ที่อื่นไม่มีนะลูกค้าเฮียต้อยให้ให้เพื่อนเขาเคลือบมาให้สองมิลเคลือบมันๆนะกันน้ำได้แต่ก็ไม่ใช่กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกค้าเป็นไม้ยี่สิบมิลนะลูกค้าเนี่ยเห็นไหมเฮียต้อยใช้ไม้ยี่สิบมิลนะออเดอร์หก บี วี ก็ ไม้ตัวเดียวกันฮะไม้เนื้อแข็งลูกค้าครับไอ้ power เนี่ยที่ที่ที่เบสนะฮะ เบสที่ที่สิบแปดเนี่ย power เบสสิบแปดเนี่ยลูกค้าปรับแค่เกินครึ่งมาหน่อยเดียวก็พอนะเพราะ power มันแรงนะเอาแค่เอาแค่บ่ายโมงก็ได้หรือหรืออย่าให้เกินบ่ายสองนะ power มันแรงเดี๋ยวดอกมันจะขาด ส่วนไอ้เสียงกลางนะเสียงกลางลูกค้าปรับแค่ก็เท่าๆกันนะประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะ ก็แล้วก็ไอ้ที่ pre นี่ลูกค้าก็เอาไว้ที่กลางเลยนะเอาไว้ที่กลางให้หมดเลย เอาไว้ตรงกลางให้หมดเลยนะที่ pre เนี่ยตรงนี้ไมค์ไมค์เรามาใช้ mix แล้วฮะ ไอ้ด้านนี้ balance นะอันนี้เป็นไมค์ไมค์หนึ่งไมค์สองแต่ไมค์ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้ามาใช้ที่ mix ถ้าใช้ที่ pre นะลูกค้าก็กดที่โหมด โหมดอ่าโหมดเนี่ยก็บลูทูธก็จะขึ้นนะก็ลูกค้าก็ไปเชื่อมต่อเป็น บี ที Speaker บี ที Speaker ก็จะขึ้นลูกค้าก็เชื่อมต่อไปเลยพอเชื่อมต่อปุ๊บมันก็จะหยุดนี่รู้สึกของเฮียเชื่อมต่ออยู่นะใช่เลย ลูกค้าจะเนี่ยลูกค้ากดที่โหมดนะ ปุ๊บปุ๊บลูกค้าก็ไปหาที่ ที่ของเฮียเชื่อมต่ออยู่มันหยุดละ ลูกค้าไปหาที่โทรศัพท์ ตั้งค่าแล้วก็เชื่อมบลูทูธเป็น บี ที Speaker นะแล้วก็มันก็ถ้าเชื่อมปุ๊บมันก็จะหยุดหยุดตอนนี้อันนี้ใช้การ์ด ยู เอส บี ใช้การ์ดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมั้งอันนี้ก็เลือกเพลงนะสามปุ่มนี่นะแต่ถ้าลูกค้าลูกค้าใช้ mix ในนี้เฮียต้อยใช้ mix อยู่นะลูกค้าต้องกดปุ่มปุ่มนี้ขึ้นมานะแต่ถ้าไม่แต่แต่แต่ลูกค้าไม่ได้ใช้ mix ลูกค้าใช้ pre ก็กดเข้าไปแต่ลูกค้าใช้ mix ใช้ mix ใช้โน้ตบุ๊กโทรศัพท์ไร้สายโทรศัพท์ไร้สายนะโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ที่ลูกค้าใช้ใช้เสียบสายที่โทรศัพท์อ่ะก็ไปเสียบที่หลัง pre นะซีดีคาราโอเกะแต่ลูกค้าต้องกดปุ่มขึ้นมานะแต่ลูกค้าไม่ได้ใช้ถ้าไม่ได้ใช้เล่น pre เฉยๆเล่นบลูทูธเฉยๆลูกค้าก็กดเข้าไปนะแค่นี้เสียงมันก็จะออกนะนะอ่า ก็อันนี้เป็นไม้ไม้ไม้นี่ก็บิดให้หมดเลยฮะใบหมีบิดบิดหมดเลยเดี๋ยวต้อยกับอ่าไม้ไม้ก็บิดให้หมดเลย อย่างอื่นก็ก็เวลาปิดก็ปิดไปได้เลยนะลูกค้าปิดไปได้เลยมันมีตัวกันกระชากอยู่นะลูกค้าไม่ต้องปิดลูกบิดก็ได้ ก็ส่วนส่วนด้านบนนี่ลูกค้าอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์นะลูกค้าเอฟเฟกต์แท้นะลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะเล่นเอฟเฟกต์นะสีไอ้สองไอ้ปุ่มสีเงินนี่เป็นเอฟเฟกต์นะลูกค้าอันนี้เร่งเสียงอันนี้อันนี้ช่องไมค์ไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามไมค์สี่ไมค์ห้าไมค์หกแต่แต่ถ้าลูกค้าลูกค้ามีเอาเอาสายสายสายโทรศัพท์เส้นเนี่ย ถ้าลูกค้าจะเล่นจะเล่นคาราโอเกะ จะเล่นคาราโอเกะเล่น ลูกค้าต้องไปซื้อสาย สายลูกค้าต้องไปซื้อสายด้านหนึ่งนะลูกค้าถ้าถ้าลูกค้าจะเล่น เล่นเล่นไอ้ตัวเนี้ยเล่นโทรศัพท์ที่โทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะ ลูกอันเนี้ยเขาเรียกสายสามมิลนะหัวสามมิลลูกค้าก็เสียบ เสียบที่ตูดโทรศัพท์หรือตูดที่ตูดทีวีก็ได้ตูดโน้ตบุ๊กก็ได้นะเขาเรียกสายหัวสามมิลแต่อีกหัวหนึ่งอ่ะลูกค้าต้องเป็นหัวอย่างนี้ อีกหัวหนึ่งนะลูกค้าต้องเป็นหัวอย่างนี้นะเป็นหัวไม้ที่จะมาเสียบนี่นะเสียบไม้หนึ่ง ไม้สองก็ได้แล้วลูกค้ามาเล่นลายไม้เอาอีกหัวหนึ่งก็อีกหัวหนึ่งลูกค้าต้องเป็นหัวอย่างนี้นะไม่ใช่ขาวไม่ใช่ขาวแดงนะอีกหัวต้องเป็นต้องเป็นหัวไม้อย่างนี้นะแล้วอีกข้างหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ร้านร้านขายเครื่องเสียงเขาจะมีขายสามเมตรห้าเมตรลูกค้าเอาสายใหญ่ๆอย่างนี้นะสายแล้วก็สายอย่างนี้แต่ลูกค้าอย่าไปใช้ลายนี้นะลายนี้มันจะ drop หลายพวกเนี้ยมันจะมันจะ drop เสียงเราใช้ได้เหมือนกันฮะลูกค้าเล่นคาราร้องคาราโอเกะโทรศัพท์เนี่ยใช้ได้เหมือนกันแต่แต่เฮียต้อยไม่แนะนำให้ใช้นะมาใช้มามาใช้ตัวนี้ เนี่ยอันนี้มาใช้เนี่ยแล้วมาเล่นลายไม้เอานะอีกข้างหนึ่งหัวไม้มันจะเป็นอย่างเงี้ย ข้างหนึ่งเป็นเป็นห่วงนี่ข้างเป็นห่วงนี่นะลูกค้านะก็เล่นมาลายไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปใช้มันแต่ว่าอันนี้ก็คือมาจากปีลูกค้า เสียบเสียบ R นะเสียบลูกลูกค้าต้องเสียบให้ตรงตรง R นี่นะ R ก็คือ R นะ R ก็คือ R นี่นะ R มันจะมามาจากปีข้างหลัง
มิมินเอา
R ก็คือ R หมุนดิ
มินเอา
อันนี้คือเร่งเสียงอ่ะหมุนก็หมุน อันนี้ก็คือ R นะ R นี่ R จากจากมานะนะจากมาเนี่ยนะเนี่ยสังเกตลูกค้ามีไม้ <laughs> ลูกค้าเดี๋ยวต้องไปถอดไม้ออกนะอย่าต้อยยึดน็อตไว้ข้างหลังเนี่ย นะข้างๆนะสองตัวเพราะว่าเวลาขนส่งเขาเขาโยนกระแทกอย่าต้อยยันไว้ยัน power ไว้ให้มันอยู่กับที่ไม่ให้มันกระดกนะลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าไปถอดน็อตข้างสองตัวข้างข้างๆนะ สองตัวเนี่ยข้างๆลูกค้าไปถอดออกนะ นะ
ไม่ไม่ต้องถอดก็ได้
<laughs> มันถอดไม้ออกนะลูกเฮียต้อยยันไว้เดี๋ยวก็จะแพ็คละ ส่วนไอ้ส่วนสายนี่สายไม้นะเดี๋ยวเฮียต้อยก็จะถอด ถอดออกถอดถอดมาใส่ไว้ในนี้ลูกค้าไปถึงลูกค้าก็เสียบเลย นะแล้วก็ไอ้ไอ้สายปลั๊กนี่เฮียต้อยก็จะถอดออกตัวตัวหนึ่งนะจากแพ็คเข้า